สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้จะเอาความสวยไปฝากเพื่อนๆนะครับ อยู่ เมืองไทยนะครับ เพื่อน YouTube ดูเพื่อนทุกคนนะครับ อยู่เมืองไทยนะครับ เพราะว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวนะครับ ดอกซากุระ อันที่สวยงามมากนะครับ สวยไหมครับ เพื่อนๆ จะเอาความสวยความงามไปฝากเพื่อนนะครับ มันก็สวยงามจริงนะครับ โชคดีแล้วนะครับ ที่เราจะ มาอยู่เมืองที่สะอาดนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมจังหวัดเขาสวยจริงๆนะครับ ท้องฟ้าก็สะอาดดี วันนี้ก็พวกผมมาแต่เช้าหน่อยนะครับ ออกบ้าน 6:30 นะครับ ก็ออกบ้าน 6:30 นะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ขึ้นทางด่วนมากับแป๊บเดียวก็15 นาทีนะครับ15 นาทีถึง นะครับ15 นาทีถึง เห็นไหมเพื่อนๆขนาดอยู่โคนยังขึ้นในดอกเห็นไหมนี่ ขนาดอยู่ต้นมันเลยเนี่ย นี่ ขนาดอยู่ต้นยังขึ้นเฉยได้ดอกมันเห็นไหม <coughs> วันนี้ก็มาแต่เช้าหน่อยกินกาแฟก็เหนียวคอหน่อย ตอนนี้แดดกำลังออก เอาความสวยความงามมาฝากเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับ ดอกมันสวยจริงๆนะครับ ไม่ใช่พูดเล่นนะครับ พูดจริงๆนะครับ สวยจริงๆ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ บ้านเราคงยังไม่ตื่นกันนะครับ บ้านเราก็ประมาณตีห้า นะครับ แต่ว่าอยู่ญี่ปุ่นมันก็จะ1 โมงแล้ว นะครับ1 โมงแล้ว ก็ใกล้กัน2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมง ภาษาญี่ปุ่นก็นิชิกังชิเงานะครับนิชิกังชิเงาก็คือ2 ชั่วโมงไม่ใช่2นะครับมันห่างกัน2 ชั่วโมง เห็นไหมเพื่อนก็ถ่ายวิดีโอให้นะครับ ความสวยความงาม นะครับ ยังหนาวอยู่นะครับยังหนาวอยู่ บ้านเราฝนตก แต่ญี่ปุ่นหนาวแต่ไม่ตกนะครับ โอ้เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม ดอกผักติ้ว เก็บไปซุปได้เลยนะ อร่อยนะครับ <coughs> ตู้เล่นบ่ได้นะครับอุโซ โจดันเดโย เห็นไหม วันนี้ก็ มาสู่อากาศที่บริสุทธิ์ ยามเช้าวันที่ 3 เมษายน 2565 นะครับเห็นไหม โอ้ ถ้าภาษาอีสานเราก็เรียกสะออนสะออนนะครับเห็นไหม ก็เป็นตาสะออนจริงๆนะครับเป็นตา เพื่อนๆนะครับคนไหนที่ไม่ได้มาก็โอ้ อย่าอิจฉากันนะครับโควิด เรียบร้อยแล้วค่อยมาเที่ยวกัน นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับสวยสวยสวย มันหลาย หลายสีโอเค บายบาย